สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนจ้ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปอัปเดตแปลงผัก อี พี สามของเราเด้อจ้ะ หลังจากที่เราได้ถ่ายทำ อี พี สอง ไปแล้ว เฮากลับไปเบิ่ง อี พี สาม กันจ้ะ ไปจ้ะทุกคนไปเบิ่งน้ำกันจ้ะ พี่น้องมาจ้ะ มาเบิ่ง อี พี สาม กันต่อเนาะจ้ะ หลังจากที่เราได้ถ่ายทำ อี พี สอง ไปแล้ว เฮากลับมาเบิ่งว่า อี พี สาม ต่อจาก อี พี สอง ว่าเราลงอะไรเนาะจ้ะ อี พี หนึ่ง เราทุบ อี พี สอง เราก็ทำตักน้ำออก แล้วก็หินทุกอย่างเนาะจ้ะ พอมา อี พี สาม จ้ะ เราก็จะเอาแบบพวกกิ่งไม้หรือว่าใบไม้หญ้าแห้งทุกชนิดเนาะจ้ะ เอาลงนำมารวมกันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็สับๆให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่หรืออะไรทุกชนิดนะคะ เราก็จะทำให้เขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยแบบชนิดชั้นดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีใบก้ามปูที่เรากวาดตามถนนอะไรเงี้ย เราก็จะเอานำมารวมลง รวมลงใส่ให้เป็นปุ๋ย ส่วนด้านบนเราก็ทำเป็นตะข่ายรางยาวเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมคะ เราก็จะเอาปุ๋ยหมักทุกชนิดแหละ ที่เราหมักแล้วก็ผสมกับขี้วัว เสร็จแล้วก็เนี่ยจ้ะ เราก็นำมาลงมา ลงมา แล้วเราก็มาเพาะผัก อันนี้จะเป็นไอ้นี่นะจ๊ะทุกคน จะเป็นผักกาดเขียวปี ผักกาดเขียวปีนี้เพาะได้น่าจะประมาณสักสิบกว่าวันแล้วจ้ะทุกคน เขาก็โตแล้วจ้ะเนี่ย อีกหน่อยกะได้ลงแปลง แยกออกไปลงแปลงเลยเนาะจ้ะ แล้วหลังจากที่เรารดน้ำเนาะจ้ะ น้ำก็จะไหลลงตรงอ่างที่เราตัด ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยที่เราตัดลงมา แล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆเนาะจ้ะ รวมกันในอ่าง ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ใบไม้ทุกชนิด เราก็สับเป็นชิ้นเล็กๆ ให้มันย่อยสลายเนาะจ้ะ เพื่อที่จะได้นำมาเป็นปุ๋ย เพื่อที่จะเอามาใช้ต่อ คนเบิ่งแม่จ้ะ อันนี้ผักกาดเขียวปีเด้ ผักกาดเขียวปีที่เราเพาะได้ประมาณสิบกว่าวัน ถ้านับจริงๆเราก็ประมาณสิบสองมื้อนี่แหละจ้ะ งามคักจ้ะพี่น้อง งามงามผักกาดเขียวปี จังหน่อยเราก็แยกใส่แปลงให้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ส่วนด้านข้าง ด้านนี้ก็จะเป็นการเพาะมะเขือเทศนะคะ ยังบ่ทันขึ้นจ้ะทุกคน ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะลงต้น ต้นพริก พริกจ้ะทุกคน ไอ้พริกนี่คือพริกเป็นลูกๆจ้ะ ที่ ที่มันเน่าแล้วเราเอามาทิ้งไว้ มาทิ้งไว้มันก็เลยเกิด เกิดต้นขึ้นมาจ้ะ ส่วนด้านนู้นเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวพาจะดูพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกคนอึ๊บ ด้านนี้เราก็จะเอาแบบว่า ถังที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วจ้ะ เอามาใส่ดิน ตอนนี้ต้นถั่วของเราเริ่มเริ่มยาวแล้วจ้ะพี่น้องทุกคน ส่วนอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นถั่วคือกันจ้ะพี่น้อง ทั้งสองฝั่งเลยจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่ว แล้วก็เห็นไหมทุกคน เราทำประโยชน์ได้มากมายเลยกับอ่างที่โอ่งที่เราทุบไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ทุบแล้วค่ะก็ลงเนี่ยจ้ะ อยากให้ดู เป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลยทุกคน เห็นไหมคะ เป็นปุ๋ยลึกเลย เพราะว่ามันจะเป็นกิ่งไม้หญ้าแห้งที่เราสับๆทั้งหมดแล้วก็ใส่เห็นไหมคะ ค่ะทุกคนเราก็จะเหลือไว้อ่างใบหนึ่ง เพื่อที่จะกักน้ำไว้รดน้ำผักต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ที่เราปลูกค่ะทุกคน ไปแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าจ้า อี พี สี่ นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย